อุ้ยสวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะพี่คอสเพลย์เหรอ
จึงทำหน้าตกใจอะทำไมทำหน้าตกใจขนาดนั้นอะ
ก็เห็นคอสเพลย์
ใช่พี่คอสไม่ใช่ไม่ใช่คอสเพย์เดี๋ยวพี่จะไปหาเพื่อน ก็เลยมาคุยรอค่าเวลา
แล้วที่พี่แต่งตัวแบบนี้คือเป็นชีวิตประจำวันเหรอ
ไม่ไม่ไม่คือจะแต่งชุดนี้ไปหาเพื่อน
อ๋อ
อ่าก็คือมันนัดไปกินอะไรกันนิดหน่อยก็เลยแบบ มันมีธีมคือมันมีธีมจะไปหาเพื่อนแล้วมันมีธีม
ตีมอะไรอ่ะ
ธีมชุดนอนไม่ได้นอนค่ะ อ่ามันไปไปไปกันเป็นกลุ่มเป็นแก๊ง
เออ อืมอยากเห็นของคนอื่นเลย
อ่า อะไรนะ
อยากเห็นของคนอื่นเลยถ้าพี่จะมาขนาดนี้
อยาก อยากเห็นของคนอื่นเลยไม่ได้เพราะว่าอันนี้มันเป็นติดคอมอยู่โน้ตบุ๊กเอออันนี้มันโน้ตบุ๊กอ่าเดี๋ยวให้พี่ยกโน้ตบุ๊กไปไหมเอาไหมเอามาอ่าเอาไหมอ่า
อ๋อ
นี่เราอยู่มหาลัยกันเหรอครับ
ไม่อยู่มห้าแล้วอะอยู่นอนมหาลัย
ฮะ
ช่างมันเอาเป็นว่าอยู่มห้า
มห้า
พี่เหมือน
ที่เหมือนจะเป็นแบบ ยูทูบเบอร์เลย
เออ
หรอทำไมทำไมถึงจะเป็นยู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 ทูบเบอร์อะ
แอบกลัวค่ะชุดเสียวเกิน
ดู
ทำไมถึงจะเป็นยูทูบเบอร์อะ
ดูวิธีการพูดพี่อ่ะ
ใช่
หรอถ้าถ้าถ้าเป็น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 ยูทูบเบอร์เบอร์เบอร์อะ
พี่เป็นเหรอ
โอโอโอเคโอเคไหม
ได้เดี๋ยวไปติดตามเลยคนแรก
ใช่แหละ
ได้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 ใช่ไหม แต่แต่แต่
ได้เลย
แต่แต่ตอนนี้พี่ไม่ได้ไม่ไม่ไม่ stream นะไม่ไม่ stream
ทำไมพี่ต้องสั่น
ไม่ไม่ไม่ได้ stream
มันมันคือพี่ทำเกี่ยวกับอะไรอะแชทเกมเหรอ
อ๋อก็อันนี้ทำเกี่ยวกับอันนี้
จริงไหม
จริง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 
ทำไมอะ
เออทำไมทำหน้า งงพี่อยู่หรืออะไร
ไหนเอาชื่อช่องมาหน่อยจะไป follow
อ่าจะไป follow เรามาคุยกันก่อนได้ไหมล่ะแลกกัน
อ่าได
อ่าได้โอเคเราเริ่มกันใหม่เนาะอ่าโอเคค่ะอย่าเพิ่งปัดพี่นะคะถ้าปัดพี่จะไม่ได้ชื่อช่องพี่นะคะ
้
ชื่ออะไรกันบ้างพี่ชื่อ เวฟ
อุ๊ยพี่ใจพี่เห็นนมแล้ว
เสียวซี่เสียวดิ เสียวดิขาชื่ออะไร <laughs> ชื่อค่ะชื่อค่ะชื่ออะไรคะสมองไปหมดแล้วเอารวนไปหมดแล้ว
ชื่อฟ้าใส
ฟ้าใส
ชื่อชมพู
ชมฮะ
ชมพู
ชมพูนี่หมายถึงเสื้อที่ใส่หรือเปล่านะ
ไม่
ชื่อเขาจริง
ชื่อ
ฟ้าใส กับชมพูจริงเหรอ
ๆจริง
จริง
อืมน่ารักมากค่ะน่ารักมากอยู่กันสองคนเหรอคะ
ใช่แต่ว่าจริงๆนอนสามคนแต่ว่าเพื่อนอีกคนนึงไปเดินเล่น
ไปเดินเล่น
ไปเดินเล่นอ่าไปเดินเล่นหรือไปหาผู้ชายก็ดูดีๆด้วย นะ
อ๋อเอาลงไปเอาผ้าซักแบบนึง
เออเออ
ไปอบ
อุ้ยมี รีวิวเลยไหมแบบ
จะอยู่
เฮ้ย
เดี๋ยวมานะ
ได้ค่ะเดี๋ยวพี่คุยกับน้องชมพู่ไปก่อนก็ได้ <laughs> ว้าว <laughs> น้อง
ทำไมพี่ดีจัง
น้องชมพู่ก็บอกแล้วไงเริ่มกันใหม่เริ่มกันใหม่อ่า
เร็วอะ
น้องชมพู่ น้องชมพู่ทำอะไรอยู่เมื่อกี้เห็น จุดจุดจุดอะไรอะ
กิน
อ๋อกิน
กิน
อ่ะกินกินใช่ไหมกิน
กิน ข้าว
อ่า น้องชมพู่กินอะไรอยู่คะ
กินข้าวค่ะ
กินข้าวค่ะรู้แล้วค่ะว่ากินข้าวค่ะหมายถึงอืมไม่อยากจะพูดหยาบเลยนะคะ <laughs> กินกับอะไรคะน้องชมพู่น้องชมพู่รับประทานกับอะไรคะ
ไข่เจียวค่ะ
อ่าไข่เจียวนะคะน้องชมพู่ พี่ก็อยากกินเหมือนกันค่ะ ถามพี่สิว่าพี่อยากกินอะไร
อ๋อไม่ ตอบไม่ทัน
โอ
พี่อยากกินอะไร
้ อ่าอยากกินอะไรถูกต้องถูกต้องถูกต้อง พี่อยากกิน <laughs> พี่อยากกินหนูค่ะ รั่วสัตว์อะรั่วจัดเลยใช่ไหม
ใช่ พี่อายุเท่าไหร่เนี่ย
<laughs> พี่อายุเท่าไหร่พี่ปีหนึ่งครับ
ปีหนึ่ง
อืมปีหนึ่ง สิบเก้า
สิบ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 เก้าอ่า
สิบเก้าอ่าก็ ใกล้ๆกันเดี๋ยวน้องก็ ขึ้นมาแล้วอืม
ใช
อันนี้เรียนมห้าอยู่กำลังเลยใช่ไหมกำลังเลย
่ ใช
อ่า
่
เออ มีแผนจะ ตอนเรียนอยู่เนี่ยเรียนอยู่จังหวัดอะไร
หาดเอ้ยสงขลา
อ่าสงขลาแล้วแบบเอาทำไม <laughs> สงขลาสงขลา
ถูก
มีแผนแบบจะเรียนมที่ไหนไหมคะเรียนมหาลัยที่ไหนไหมคะ
ก็สงขลา
อ่าสงขลานะคะการที่หนูจะเรียนต่อมหาลัยในสงขลานั่นน่ะเออ หนูมีแฟนหรือยังคะมีแฟนหรือยัง มีไหมคะมีไหมคะ
ไม่มีค่ะ
ไม่มีค่ะแอปนี้
แล้ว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 พี่มียังคะ
พี่เหรอคะ <coughs> พี่ กำลังหาแฟนชื่อชมพู่อยู่ค่ะ
หนูชื่อชมพู
เออชมพูพูดผิดเนี่ยติดติดน้องพี่ชื่อชมพู่น้องพี่ชื่อชมพู่
อ๋อ
อ่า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 ติดติดติด
แล้วพี่ไม่ได้เป็นเหรอ
พี่ไม่ได้เป็นเหรอครับเป็นค่ะแต่พี่ก็แบบได้หมดถ้าสดชื่น
อ่าได้ หมด
พี่ได้หมดถ้าสดชื่นค่ะ
พี่เหนื่อยไหมเนี่ย
ไม่เหนื่อยนะพี่ดูเหนื่อยเหรอ
ไม่เหนื่อยไม่เหนื่อย
เออถ้าถ้าถ้าเพื่อนน้องชมพูยังไม่ขึ้นมาน่ะน้องชมพูน่าจะเหนื่อยค่ะ
ใช่ค่ะ อยากได้ชื่อช่องแล้ว
อยากได้ชื่อช่องแล้วจะหนีพี่ใช่ไหม
ไม่ใช
ไม่ใช่อ่าพี่ขออีกสักห้านาทีสิบนาที
่ โอ้ พี่ไม่อยากคุยกับคนอื่นเลยเหรอ
พี่อยากคุยกับสาวๆน่ารักน่ารัก
เดี๋ยวก็ปัดไปก็เจอ
อ่าขอไอจีก่อนขอส่อง
ของพี่ก่อน
อ่ะได้งั้นฟอร์พี่มานะ
พี่ปีหนึ่งสิไหมเนี่ยทำไมพี่ทำตัวไม่เหมือนปีหนึ่งเลย
อ่ะพี่ดูเด็กเป็นเด็กปัญญาอ่อนใช่ไหม ยยังไงนะไม่เหมือนปีห่นึ่ง
ไม แบบ ไม่มีอะไร
อ้าวคืออะไรอ่ะก็ไม่เหมือนปีหนึ่งหมายถึงอะไรเด็กมต้นเอ้ยมปลาย
ดูเด็ก ดูเด็ก
หมายถึงนิสัยเหรอหรือว่าอะไร
หน้าตาหน้าตา
อ่าแสดงว่าพี่ยังหน้าเด็กอยู่
โอ้
เย็ดแก สุดยอดว่ะ
พี่ พี่เจอเพื่อนไหม
เจอเพื่อนไหมเพื่อนในไหนคะ
โอ้พี
ค่รับ
อันนี้พี่เพิ่งไปถ่ายรูปมาเลยเหรอ
ใช่แล้วครับผมก็บอกแล้วจะใส่ชุดนี้ไปหาเพื่อน
โอ้
อ่ากดกดใจรูปพี่ปักหมุดให้หน่อยสิ
ไหนอ่ะ
อ้าวหนูดู
อ๋อ
อ่า
โอ้ โอ้อันนี้พี่เหรอ
ไหนไหนขอดูหน่อยอ่ากดใจให้หน่อยกดใจให้หน่อย ไอ้ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับอ่าถัดมาถัดมา
เออ อ้าวนี่ไม่ใช่แฟนพี่เหรอ
ฮะเรียกพี่เรียกเด็กมาพี่เรียกเด็กมา
โอ้เรียกเด็ก
อ่า ใช่ใช่อย่าไปทำตามนะอย่าไปทำตาม
ว่า
<laughs> อย่าไปทำตามอย่าไปทำตามถัดมาค่ะถัดมาอ่าพอดูรูปเสร็จแล้วเนาะดูรูป
ยังดูไม่เสร็จ
อ่างั้นดูให้เสร็จก่อนค่ะดูให้เสร็จก่อนไม่ต้องรีบค่อยๆค่อยๆซูมให้ถึงอนูรูข่มขนของพี่เลยค่ะซูมเข้าไป ค่อยๆซูมพี่มีเวลา
มันต้องดูแต่ละรูปอุ้ยรูปนี้หล่อเลย
อ่าพี่มีเวลาให้ทั้งคืน ไหนรูปไหนคะรอเลยรูปไหนคะ
ทำไมรูปนี้แบบ เหมือนคนละคนกับตอนนี้เลย
คนไหนคะคนไหนคนไหนขอดูหน่อยค่ะ
ตอนนี้ให้ ทำไมพี่ให้บ่อยจัง
อ๋อพี่แบบเป็นโรคค่ะพี่ก็เลยเอาโรคไปส่งให้คนอื่นต่อ ไม่ใช่ถึงเห็นอย่างเห็นหน้าอย่างเงี้ยชอบทำบุญนะ อะโธ
ค่ะเราทำบุญ
่ จริงๆจริงๆจริงๆเออนี่ได้เวลาอีกแล้วเนี่ยเดี๋ยวไปดีกว่า
แล้วแล้วนี้แล้วอันนี้ทำไมต้องมีกล้องอันนี้ด้วยอ่ะ
อ๋อก็แบบเป็น
บล็อก
เออ vlog vlog ชอบไงใส่ชุดนั้นไปดรีมเวิลด์นะ
เลิศอ่ะมีคนแบบขอถ่ายรูปไหม
โอ้ มี มีขอในรูปเต็มเลย
จริงไหม
จริง
เขาบอกว่าอะไรบอกว่าขอถ่ายรูปได้ไหมคะชุดชุดน่ารักมาก
ใช่เขาก็บอกว่าพี่ชุดน่ารักจังเลยคะอย่างนี้ อ่า
อ่าขอถ่ายรูปหน่อย
ใช่พี่พี่พี่ถ่าย vlog ใช่ไหมคลิปนั้นอ่ะพี่ไม่พี่ไม่ได้ถามคนอื่นเลยนะแบบ แบบพี่ไม่ได้ถามคนอื่นเลยว่าว่าน่ารักไหมมีแต่คนอื่นมาบอกพี่ก่อนตลอดเลยว่าชุดน่ารักจังเลยคะชุดน่ารักจังเลยคะพี่ก็ พี่ก็โอ้ก็จริงแหละ
แล้วทำไมอันนี้คุยคุยทำไมละทำไม มันมีแต่คลิปคนนี้อ่ะ
เออเลื่อนเลื่อนเลื่อนไปข้างล่างเลยก็แบบจะมีพรึบไง
อ๋อคนอื่นก็เยอะ
ใช่เพราะว่ามันมันช็อตแต่ละช็อตมันไม่เหมือนกันไง
อ๋อต้องตัดต้องตัด
ใช่ต้องตัดเดี๋ยวน้องก็จะไปอยู่ในนั้น
เออได้ค่ะได้ค่ะ
อุ้ยน่ารักมากขอบคุณมากครับน้องชมพู่น้องชมพูขอโทษขอโทษขอโทษน้องชมพูน้องชมพูขอบคุณมากขอบคุณมากขอบคุณมากน้องชมพู
ชมพู
เดี๋ยวนะ น้องชมพู น้องชมพู inbox พี่มาหน่อยสิคะตรงจุดมาค่ะพี่ไม่รู้ว่า acc ไหนนะคะเพราะว่าพี่ดังค่ะ
โอ้พี่ดัง
เออพี่ดังคนติดตามพี่มันแบบ เลื่อนปรึดอย่างเงี้ย
จริงไหมจริงไหมพี่ขอหนูสวยๆนะ
สวยๆค่ะสวยๆอยู่แล้วพี่ตั้งแต่ที่เราเริ่มคุยกันมานะคะที่แล้วก็พรึบอย่างนี้เลยค่ะเดี๋ยวพี่ส่งชื่อช่องให้ดูหนูว่าจะ get นะคะ
แล้วพี่ได้เงินไหม
ได้เงินไหมจากอะไร
จากคลิปเนี่ย
มันก็ได้ถ้าเกิดว่าเรามีผู้ติดตามจำนวนหนึ่งแต่ว่าตอนนี้ มันเพิ่งเริ่มต้นละกันใช้คำนี้เออไม่อยากใช้คำว่าน้อยมันก็ไม่น้อยหรอกตอนเนี้ยมันก็เท่าไหร่นะผู้ติดตามก็สามล้านแล้วเออมันก็ไม่น้อย
อ๋อเริ่มต้น ใช่ไม่ เออไม่น้อย
อืมไม่น้อยไม่น้อย
เฮ้ยไม่เยอะเอ้ย
ไม่น้อยไม่น้อยและ inbox พี่มายังล่ะคะสรุปอะอ๋อมาแล้ว
ไม่น้อย อีบอกแล้วพี่ใส่หูฟังกี่อันอะ
ใส่อันเดียวครับใส่อันเดียว อันนี้เป็นหูฟัง iPhone ธรรมดา เป็นหูฟัง iPhone ธรรมดาแต่ว่าพี่ ดี ไอ วาย จากโรงงานมันก็เลยจะ ไกลนิดหนึ่งนะอ่า
ทำยังไงให้ไกล
อาจจะ
น่ะ
ไกลนิดหนึ่งค่ะไกลนิดหนึ่งแบบว่าสั่งเฉพาะจากสูตร
<laughs>
Apple ก็ ไกลนิดหนึ่งน้องชมพูถือ อืมเขาเรียกว่าอะไรนะ แบบอย่างเงี้ยแบบ
วิ่งอีกเหรอ เออเออ
เออเออไอ้ไม้ไม้นั่นน่ะไม้นั่นน่ะแน่เป็นแบบอย่างเงี้ยอ่าไม้ไม้เขาเรียกว่าไม้ไม้
เธอทายมาว่า เออ
ไม้อะไรนะมัน
คาถาคาถา
อ่าคาถาคาถาคาถาอ่า มันต้องควงก่อนแล้วค่อยโยนถูกไหม
ใช่
ฟ้าใสอ่าน้องฟ้าใสเอาผ้ามาแล้วใช่ไหมคะ
คืออะไรอ่ะอ๋อไปแล้ว
เอาลงไปเอาผ้ามาอ่าโอเคน้องฟ้าใสมาดู <coughs> โชว์ต่อได้เลยค่ะ <coughs> ตึงตึงตึง ตึงตึงตึง
<laughs> เอวพี่ผิวมาก
ฮุบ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 โอ้โห ถึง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  ฮุบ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  โอ้ เต็มสิบไหมคะ สุดยอดไม่มีหล่นไม่มีหล่นเหมือนซ้อมมาแล้วสิบรอบโอ้โห
เลิศเลิศ มันเลิศเกิน
พรสวรรค์ชัดๆอ่ะ โอ้บางทีก็ เหนื่อยว่ะตัวเองไม่เก่งอะไรทุกเรื่องวะเนี่ย <coughs> อ่ะ ได้เวลาค่ะเวลาเป็นสมควรแล้วค่ะชื่อช่องพี่ ก่อนเอาชื่อช่องพี่น้องชมพู ไอ จี นี่เปิดวาร์ปได้ไหมคะ
พี่น่ากลัว
ไอ จี ที่เปิดวาร์ปได้ไหมคะน้องชมพู
ได้
ได้นะคะได้นะคะ โอเค โอเคก็ดูเงียบอะโอเคโอเค
นั่งดูคลิปพี่อยู่
อ่าต่อไปก็มาดูใน YouTube นะคะมาดูใน YouTube อ่าไปเลย
อันนี้ YouTube เหรอ
YouTube ค่ะ YouTube เลยค่ะโอเคพี่กำลัง ขออนุญาตพิมพ์ ไอ จี น้อง ทิ้งเอาไว้ในแชทนะคะ
อุ้ยพี่คนดังมันเนี่ย
ดังค่ะถ้าตะโกนก็ดังอยู่ค่ะ ชอบมุกตะโกนก็ดังว่ะ เล่นเองกูรั่วเองเนี่ยชิบหาย
พี่มัน donate ยังไงอ่ะอยาก
เพราะว่า
donate เลยพี่จังเลย
อยากโดเนทให้พี่
ใช
จ่ริงเปล่าน้องชมพู
จู
น้องชมพูเป็นคนแรก ใน ometv ที่จะโดเนทให้พี่ น้องชมพูนะคะน้องชมพูกดไปตรงช่องแชทในไลฟ์พี่ค่ะ
อ่า
อ่าแล้วน้องชมพูจะเห็นมันเขียนว่าค่าลงอ่างค่ะ
ฮะ ในไหนอ่ะ
เห็นข้อความที่ปักหมุดไหมคะ
อ๋อ
อ่า
อ๋อ
แล้วมันจะขึ้นหน้าจอพี่หรือเปล่า
มันจะขึ้นตึ้งเลยค่ะ อ่าแบบเท่ๆแบบที่ลุงเอเขาทำกันแย่ดอ เฮ้ยกูชอบอ่ะเอ้ยแม่ชอบนะครับ เอฟ ซี เลยครับน้อง ชมพูฝากทุกคนไปกดติดตาม ไอ จี ตรงช่องแชทตรงที่พิมพ์อยู่นี้นะครับเออไปไปติดตามน้องเขาน้องเขาน่ารักมากนะใส่ชุดน่ารักด้วยเออมห้านะครับทุกคนมห้ากำลังดีกำลังดี <laughs> น้องฟ้าใสครับน้องฟ้าใสอยากจะ เอากับเขาด้วยไหมครับน้องฟ้าใส
ไม่เป็นไรเดี๋ยววันนี้หนูให้ชมพูเฉิดฉาย
เออ
เดี๋ยวให้ชมพูเฉิดฉายเลย
อ่าเฉิดฉายแน่นอนค่ะเฉิดฉายแน่นอนว้าวน่ารักดีนะทำไมไม่มีแฟนวะ
เจ็บอ่ะพี่ต้องเรียกเด็กเหมือนพี่หรือเปล่า
เฮ้ย ไม่เอาอย่าทำตาม <laughs> พี่แค่ นี่เรียกมานิดๆหน่อยๆเอง
นิดนิดหน่อยหน่อย
เรียกมาถ่ายรูปเฉย
รูปนั้นแชะเดียวจบเลย
ๆเออถูกถูกถูก <laughs> มาทำปกคลิปกันดีกว่า
โอเค
อืม
เดิมนี้ก่อนเดิม
คิด คิดท่าให้พี่หน่อยคิดท่าให้พี่หน่อย
ฟ้าใสช่วยคิดท่าหน่อยสิ
พี่ได้อะไร
เราเพื่อนเราเพื่อนหนูก่อนเพื่อนหนู
ได้เลยค่ะพี่ให้จังคืนเนี่ยวันเนี้ยคิดท่ายังคะคิดท่ายัง ช่วยคิดท่าให้พี่ด้วยพี่คิดไม่ค่อยออกละจริงๆพี่แบบ ทำมาหลายคลิปเกินพี่คิดท่าไม่ค่อยออก
อ๋อ
จิ้มแก้มแล้วกัน
เออจิ้มแก้มยังไม่มี
เออ
หนูหนูหนูชิดกันหน่อยนะ ถอยเอาถอยมันเออแล้วชิดกันนะใช่ใช่ถูกแล้วถูกแล้วถูกแล้วใช่ใช่ถูกแล้ว
พี่ไม่ได้พี่ไม่ได้
จิ้มแล้วก็ค้างไว้ค่ะพี่จะแคปเอา
พี่หนูว่ามันน่าจะแคปได้แล้วแหละ อันนี้คือได้ยัง
ยังไม่ได้อีกอีกอีกนิดหนึ่งอีกนิดหนึ่ง อ่า พวกหนูน่ารักมากค่ะส่วนพี่สยองขวัญค่ะ เออ <laughs> ว้าวหุ้ยสุดยอดเลย
อุ้ยพี่พี่พี่อะดูพี่
ไม่ไม่พี่แค่จัดเฉยๆค่ะเมื่อกี้มันขึ้นไปสูงพี่ก็เลยแบบเอามันลงมานิดนึงอ่านี่นี่นี่ ไม่หลุดค่ะไม่ต้องกลัวเห็นกกน ค่ะไม่ต้องกลัวเห็นกกนเพราะว่า ไม่ได้ใส่ค่ะ
อุ้ยดูดิพี่ขาแบบเล็กมากเลย
อ่า
พี่ขาหนึ่งขาเหมือนขาแล้วครึ่งขา
อะไรนะ
พี่ขาเล็กมาก
ขาเล็กเหรอ
เฮ้ย
คือมันมีกางเกงด้านในหรือเปล่า
ไม่มีก็บอกแล้วไม่เห็นหรอกไม่ได้ใส่ ไม่ต้องกลัวเห็นนะคะไม่ได้ใส่ค่ะ เลิศมาก
เลิศ
เลิศมากน้องชมพูน้องฟ้าใส สุดยอด
เป็น
แต่หนูจะไว้รอดูคลิป
ได้เลยได้เลยเดี๋ยวพี่ตัดเสร็จแล้วพี่จะส่งให้น้องฟ้าใสดูอีกหนึ่งที
ดีมาก
ปึ้ง
ได้เลย มีอะไรจะคุยกับพี่อีกไหม อ่าถ้าเกิดอยากคุยก็คุยมาเลยพี่ชอบจริงๆพี่ชอบ
ไม่อยากให้พี่แบบ
ไปเจอคนองค์คนอื่นไปตัดคลิปเร็ว
ไปจะเออไปเจอคน ใช่แล้วก็แบบไป้ทำคลิปเยอะ
ได ถ้างั้นได้ ได้ ใจดีและยังน่ารักอีกทั้งคู่เลย ขอบคุณครับผมน้องชมพู่เอ๋ยมันติดจะเรียกน้องตัวเองอย่างเดียวเลย
ๆชมพู
น้องชมพู่กับน้องฟ้าใสขอบคุณมากครับผม
อ่า
ได้เดี๋ยวพี่ลงแล้วพี่ส่งให้ดูอีกทีหนึ่งนะ
ๆได้เล้ย
ได
รอดูพี่ในไลฟ์ได้จะไปปั่นต่อ
ได้เลย
bye bye ค่ะ
บ๊ายบาย
bye bye ค่ะ